ครับอยู่กับผมเช่นเคย วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรอะมาวันนี้จะมาเล่นสี่สี่ จัดไปสักตาหนึ่งนะครับ พร้อมกันแล้วผมจะสุ่มทีมเลย ไปกันเลย ผมจะเลือกสุ่มทีมดีกว่านะครับ ไม่ขอเชิญเพื่อนนะครับ ไม่รบกวน ดีกว่า ไปกัน เริ่มเข้าสู่ตาที่หนึ่งครับไป ลุยกันดีกว่าในด่านทะเลทรายนะครับ ผมก็ไม่ถนัดเหมือนกันด่านนี้ แพ้ตลอด น่าจะแพ้ท่านผู้ชมดูแน่นอนเลยผมว่า ที่ไหนวะ ไม่ใช่ละ ไหนวะจริงๆมั่วแน่เลยเนาะ ตามพอดีบวกเลยแล้วกัน ก็ชาร์จเลยอย่างเงี้ย โอ้ น้องเหรอไหนอะ ให้กูหันขวาซ้าย ขวาหันซ้ายหันมาตบหัวหัวโยกเลยก็ได้
First blood.
ไหนว่าเพื่อนที่เก็บหมดแล้วโอ้โหยังไม่ได้สักคิวเลยโอ้เจอแล้ว โอ้โหโดนเดียว เนี่ยเขาได้ความตายโดนล้าจากโอ้โหโดนกัน สวยสวยสวย พี่ขอสักคิวได้ไหมน้อง จัดในย่านน้ำเลย ผมวิ่งผ่านไปเอง เอาแจ๋วขอคิวหนึงดู สวยคาตานะ แจม อาจจะเป็นที่สองนะคะที่เคย
Look at me go. I'm not the old me no more.
ก็ ตามนั้นนะ ต่อผมขอเล่นเป็น ยู เอ็ม พี แล้วกัน ตึงๆ อุ้ยโทษที แป๊บนึงขอปรับอันนี้ก่อน ไม่ถนัดผมเท่าไหร่ เฮ้ยพร้อมลุย ขวามาเพื่อน ขวาทั้งซ้ายเลย พี่เจอละ
First blood.
ไม่ใช่นี่หว่า
Double kill.
ลงเลยเพื่อนไม่ต้องกลัว โอ๊ยกระตุกมากอะ ผมว่าจะไม่รอดแล้วตอนนี้ นี่ไหนวะ โอ้โหหาไม่เจอเลย ไม่เป็นไรครับ เราคืออะไรตอนเนี้ย
Triple kill.
โอ้โอเคไม่เป็นไร ไม่เอาคิวเลยไม่ได้คิวอะโคตรเสียดายทุกคน ไม่เป็นไรนะ อย่าเชื่อผมนะผมหาไม่เจอตาไม่ดีนะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะซื้อปืนเพิ่มก็น่าจะเป็น เอาเป็นซองยาละกัน ตึงๆเลย เปิดซองก็โอเคเปิด skill ไว้ skill พี่ไม่ได้ตึงเลยนะผมก็ตามสไตล์นะครับ อุ้ยกระตุก อืมกระตุกเลยทุกคน
First blood.
พูดตรง ขวา โอ้นี่กดยิงเองธรรมชาติ โอ้นั่นอีกอะ บนนั้นไม่มีเหรอ โอ้แย่เลยงั้นอะ ไปหาคิวเลยนะอยู่ไหนอะ โอ้เพื่อนมันใจร้ายยังอ่ะ
Double kill.
เจอละ
ของอยู่นี่
ไหนวะ ก็น่าว่า คิวคิวตอนนี้ต้องการคิวอะไม่ต้องการคองแล้ว ออกมา เจ๊มาได้แล้วเจ๊ยังไหน โอ้โหแย่
Double kill.
ไม่เป็นไรนะ เราไม่ได้คิวเลยอ่ะ เออ อันสุดท้ายแล้ว
I'm not the old me no more.
ขอมาทุกคน ไม่หัวหมูเนี่ยทุกคน คือว่าของโคตรฟูเลยตอนนี้แต่ว่า เขาไม่ให้คิวผมอะเออ ง่ายๆ ตึงเกิน ตีเนี้ย ตาหน้าผมว่าจะ หาที่อื่นเล่นเนาะ ต้องมีแพ้ไม่ชนะเราเกมอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไปชนะตลอดไป แพ้มันก็มี ชนะก็ลงแพ้ก็ลงนะผมอะตัวตึง เอ้านั่นไง แล้วมีคนอยู่ที่นั่นแน่เลยปืนลั่นน่ะ เฮ้ยตามมาให้นะ
เยี่ยมเลย
เฮ้ยที่ไหนอะ ชุบดิชุบหน่อย มาชุบหน่อย ชุบก่อนดิ โอ้ไม่ไม่ชุบเลยอะ
First blood.
ใจร้ายจริงๆตายเราไม่รอดนะ ไม่โอ้ ไม่เป็นตัวตึงเกมหน่อยไม่ได้ตึงเลย เป็นเวรไม่ยอมชุบเรานะทุกคน เขาไม่ได้เวรหรอก แล้วแต่เขาแต่ว่า โอเคชนะได้ก็ถือว่าสุดยอดโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชนะก็เออเฉยๆ เป็น เอ็ม วี พี เราไม่ได้ เอ็ม วี พี เลย โอ้โห เกินไป คน ก็อย่าไปตอนที่สองเลยนะไป อันที่สองนะครับขึ้นมาตอนที่สองต่อไป เริ่มเป็นโหมดทั่วไป สี่ สี่ ทั่วไป โอ้กระตุกมาก ผมไม่รู้นะว่าจะเล่นได้หรือเปล่าว่าฝังหรือเปล่าแต่ว่าผมมันกระตุกเกินไป ผมจะเล่นได้แล้ว ที่เห็นนี้อาจจะไม่ค่อยกระตุกนะแต่ที่จริงมันกระตุกมาก ขวามา บนก็มาเว้ย <coughs> ขอเลือกชาร์จเลยแล้วกัน โอ้ไม่ดีเนาะ โอ้เพื่อนร้านคิวเกินไป
First blood.
เพื่อนใจดีมากเลยครับ ร้านเรานะ อุ้ย ทุกคนครับผมล้มครับ โอ้ไม่นะ
Double kill.
ตัวล้มโอ้ทุกคนครับเสียแล้วครับทุกคน สวยครับเพื่อนสวยครับ ขอบคุณครับเพื่อน สวยครับขอบคุณครับทุกคน เดี๋ยวเพื่อนทุกท่านเราเลยได้คิวนะครับทุกคน เราไปต่อกันในตาต่อไปนะครับ
Look at me go. I'm not the old me no more.
ผมจะเล่นเป็นเอ่อ ตัวมันเลือกยากมากผมขอเป็นเอวีฟ้าแล้วกันนะครับ เห็นสองตัว
Need equipment. Thanks.
ขอบคุณครับ เพื่อชุบเรามาเราก็ต้อง ซื้อเห็ดให้เราเราก็คอยซื้อเห็ดให้เขาเขาเราก็ซื้อให้นะครับทุกคนก็ เฮ้ย ไปทางไหนดีเพื่อน ดีเพื่อน ผมเจอแล้วผมเจอตัว
First blood.
ไม่ไหวมัน เยอะเกิน ขอโทษครับทุกคน อาจจะแพ้ทุกคน <laughs> ความหวังอยู่ที่เพื่อนเลยนะทุกคน ใช่ไปไป ดูไปเรื่อยๆนะ ของไงเพื่อนดูให้ดีนะมันจะลุย อ้าว เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย เน็ตหมดเน็ตหมดวะเนี่ย เหลือสามตัวสามสองนะทุกคนจะไหวเปล่าเนี่ย น่าจะไม่ไหวนะผมดูจากทรงอะ อีกนิดเดียวจะตายแล้วเพื่อน
Double kill.
สวย เพื่อนเราก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย
Double kill.
สวย
Triple kill.
สวย First to kill อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว สวย เอสเก็บเอสครับทุกคน เพื่อนเราก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยไอ้อย่าเป็นตาที่สามกันเลย
Look at me go. I'm not the old me no more.
พี่ก็จะเล่นเป็นนี่เลยนะ ปืนนี้เลยทุกคน มันก็ไม่ถนัดพี่หรอกแต่ว่ามันมีปืน อะไรให้เล่นบ้างอ่ะอ๋อ เอ เอฟ เค เพื่อนเป็นไอวอล อ้าว
Need equipment.
เราซื้อไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรครับทุกคน ผมไม่ต้องการยาอยู่แล้วนะ เราเข้าชาร์จหลังดีกว่า ตอนนี้หมดแล้วเราค่อยออก วิ่งเลนกลางเลยเราอะอุ้ย เพิ่งดีผมยังไม่เตรียมพร้อมเลยพี่ นิดเดียวหัวหลุดเลยอะ อุ้ยอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะผมแอบอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแต่ นั่นอะ
Double kill.
อยู่ไหนอะ เขายิงผมจากทางไหนครับทุกคน อุ้ยเรียบร้อยเละเลยตอนนี้
Triple kill.
ไม่เป็นไรเพื่อน เดินมาตอนพอดี ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวตามใหม่ ได้อยู่ได้ อยู่
Look at me go. I'm not the old me no more.
ก็ในตอนนี้ผมจะขอซื้อเป็น แป๊บละกันผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน มันแรงมากไม่รู้นะ รู้เรื่องไม่น่าซื้อปืนนี้เลย แป๊ดเนี่ยไม่ค่อยแรง แต่แป๊บไปลงยิงเขาก็คงจะยากนะทุกคน ผมต้องกดรัวกดชิปรัวอย่างเดียวแล้วนะทุกคน เห็นไหม
First blood.
ตัวอย่าง เฮ้ย เฮ้ย เกินไป โอ้มัน มันไวมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากครับทุกคน เพื่อนชุบหน่อย ชุบหน่อยได้ไหมครับ เรียบร้อยร่วงอีกแล้ว
Double kill.
ไม่น่าจะไหวอยากทรงอยากทรงแล้ว เดี๋ยวเพื่อน
Thanks.
โอ้ยเรียบร้อย โยนระเบิดอันดิ โอ้ไม่ทันนะทุกคน
Triple kill.
โอ้โห ผมก็ได้แพ้ไปในตาที่สี่อีกแล้วนะ ไม่เป็นไร ผมบอกแล้วว่าจะถ่ายให้ดูหมด <coughs> จะขอปืนอาชีพแบบซื้อแล้วกัน ในระยะไกลบ้าง <coughs>
Need equipment.
ดีขึ้นมิจิ ขอ เอ เอฟ เค อุ่นเครื่องให้เต็มนะ ยังไม่เต็มหรอ แป๊บนึง โอเคเต็มแล้วครับ ไป ถึงเวลาตัวตึงแล้ว ตัวตึงซ้ายขวาแล้วครับ โอ้ยยิงใครวะน่ะ โอ้ย มันอยู่ไหนวะ
First blood.
มันก็อยู่ไหนวะนี่ ยิงดิ เอ้า อะไรของเขาเนี่ย ทุกคนครับ ผมเจอผู้เล่นที่เล่นโหดที่สุดในโลกครับ นั่นไง เก็บเอ็ดเลยนะทุกคนคนนี้ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมจะล่วงเลย เอาใหม่เอาใหม่ กันหมวกกันหัวบิน เจอคนเล่นสไนเปอร์ได้เลย เอาไงดีวะเนี่ยเรา จะไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็ไม่เป็นไร เพราะเราเจอโหดจริงๆเขาไม่ ไม่ไหวนะทุกคน โหดจริงๆผมก็ไม่ไหวผมไม่ได้ ยูทูบเบอร์ที่แบบว่าโหดจัดประบอยิงปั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 ง หัวหลุดหัวโยกอะไรกันนะ คนยังมีขึ้นมีลงเกมก็ต้องมีแพ้มีชนะเหมือนกันนะทุกคน ผมไม่ได้ถ่ายแค่ช็อตเด็ดแล้วมันทุกซิ่งใช่ไหม สวย อุ้ย ไม่ไหว อ้อมอ่ะโอ้โหเกินไปเกินเกิน แย่
Triple kill.
ไม่เป็นไรนะทุกคน <laughs> ปิดคลิปด้วยความน่าสงสาร เราก็ได้แพ้ไปใน ผมจะบอกเลยไว้ให้อย่างหนึ่งก็คือการเล่นเกมหรือการทำอะไรทุกอย่าง มันมีแพ้มีชนะนะทุกคนอย่าไปซีเรียสนะผมก็ไม่ได้ซีเรียส อัดคลิปลงทุกคลิป แพ้หรืออะไรก็อัดลงนะครับเพราะอย่าไปซีเรียสมาเลยนะครับ ยิ่งเรื่องแพ้เรื่องชนะยิ่งยิ่งตัดสินกันไม่ได้เลยนะ ก็อย่าซีเรียสแล้วกันถือว่า เล่นเอาสนุกดีกว่า นะครับ เนาะ เฮ้ยเพื่อนพี่จะขึ้นฮีโร่แล้ว เดี๋ยวค่อยไปช่วยเขาดันนะ โอ้ ทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยว ซีซั่นหน้ามาดันแรงกันดีกว่าผมอยากขึ้นฮีโร่แล้ว นานแล้วนะทุกคน คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ